จากวลีการเมืองไทยไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร ถึงนาทีนี้ก็ยังถือว่าเข้ากับสถานการณ์การเมืองไทยทุกสมัย ไม่เว้นแม้แต่สูตรจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ เพราะการจัดตั้งรัฐบาลที่ยืดเยื้อมากว่า เจ็ดสิบ วัน และกระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่ได้ข้อสรุป จนกระทั่งพรรคก้าวไกล ยอมถอย พร้อมส่งไม้ต่อให้กับพรรคเพื่อไทย ในฐานะพรรคลำดับสอง เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ทำให้สถานการณ์ต่อไปต้องจับตาไปถึงการดึงเสียงจากขั้วรัฐบาลเดิมให้ครบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง โดยเฉพาะวงชนแก้วช็อกมิ้นท์กับพรรคภูมิใจไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ถือเป็นอีกหนึ่งสัญญาณสำคัญต่อการจัดตั้งรัฐบาล ถึงแม้ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าการหารือครั้งนี้เป็นเพียงการสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับการโหวตนายกเท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเทียบเชิญร่วมรัฐบาลแต่อย่างใด แต่การปรากฏตัวระหว่างสองพรรคการเมืองครั้งนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ากำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้าง ถึงแม้ก่อนการเลือกตั้งก็เป็นพรรคเพื่อไทย เคยเปิดเวทีปราศัย ไล่หนูตีงูเห่า ที่จังหวัดศรีสะเกษมาแล้ว ไม่ต่างจากสายสัมพันธ์ของเนวินชิดชอบ ครูใหญ่พรรคภูมิใจไทย กับทักษิณชินวัตร จากวลี มันจบแล้วครับนาย ที่สร้างแผลในใจมายาวนานกว่า สิบห้า ปี กำลังถูกจับตาในช่วงนี้ว่าได้แปลเปลี่ยนไปด้วยหรือไม่ เพราะหากย้อนกลับไปช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนวินชิดชอบ กล่าวช่วงหนึ่งระหว่างจัดงานบุรีรัมย์ ถิ่นภูเขาไฟไดโนเสาร์เขาดาว สองพันยี่สิบสาม ที่สนามช้างอารีนา อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ถึงสถานการณ์การเมืองหลังการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า หลังการเลือกตั้งทุกพรรคสามารถจับมือกันได้ โดยเฉพาะสิ่งที่เนวินมองว่าประเทศไทยกับการเมืองไทยไม่มีมิตรแท้ ไม่มีศัตรูถาวร และสิ่งที่เป็นกลไกสำคัญที่สุด คือการตัดสินของประชาชนในวันลงคะแนนเลือกตั้ง จะเป็นสิ่งบังคับให้นักการเมืองและพรรคการเมืองต้องรู้ว่าประชาชนต้องการอะไร ไม่ต่างจากท่าทีของอนุทิน หัวหน้าพรรคที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่ามีความพยายามทอดไมตรียังพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะจังหวะที่ความสัมพันธ์ของพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลกำลังสั่นคลอน จึงไม่แปลกที่หลายฝ่ายจะประเมินว่าความเคลื่อนไหวของพรรคภูมิใจไทยและพรรคการเมืองขั้ว หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียง จะเร่งชิงจังหวะดันสูตรหมีก้าวไกลไม่มีเราในการพลิกขั้วจัดตั้งรัฐบาล ท่ามกลางกำหนดการเดินทางกลับบ้านของทักษิณที่แพทองธารชินวัตรประกาศไว้ว่าจะมีขึ้นในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ ซึ่งในวันนั้นก็ต้องติดตามว่าการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยยังมีชื่อก้าวไกลด้วยหรือไม่ อย่างไรก็ตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองขณะนี้ก็ไม่ต่างจากการชำระแผลลึกในใจระหว่างทักษิณชินวัตรและเนวินชิดชอบ จากวลีมันจบแล้วครับนาย ซึ่งสุดท้ายแล้วอาจแปลเปลี่ยนเป็นจุดร่วมการจัดตั้งรัฐบาลครั้งหน้าแบบฉบับวินวิน